Understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running.
ยืนจุ่มเลยเด้อดูดิ
แย่งมีคนแย่ง เออ
ผีผีใจเย็นนะผีใจเย็นกูไปแล้วไอ้สัตว์
ภาวนาอย่าเป็นกลืนกินความหวังแล้วกันนะ
ไอเมนอยู่ตอนนี้เมนอยู่ไหนชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
ล่าง
ฮะ โอเคชั้นหนึ่ง
สวย
เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เฮ้ยเพิ่งเจอเทมไฟ
ไอเหี้ยใช้ตั้งหลังไม่ได้เว้ยเพราะว่า
เจอเหรอที่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าประตูเลย
อ๋อจบ
แน่จะได้แน่ใจไม่เรื่องเผือกครั้งที่หนึ่งครั้งที่
ฆาตกรฆาตกรตัวนี้ไม่มีเสียงไอไม่
ยังตามอยู่ยังตามกูอยู่
ไอ้กับเนี่ยจูบหนึ่ง
โทเทมไฟเหรอ
ปั่นเครื่องหนึ่ง อ๋อยังไง
เฮ้ยอย่ามาทางนี้
ยังวนวนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะแกะเสร็จเดี๋ยว
ไม่โดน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 
อ่ะเดี๋ยวฮิวให้
ก็มาดิครับ ก็มาดิ ไม่เอาอ่ะ
เก็บแมงมุมไหมเนี่ย
เอาเหรอ
แมงมุมมาแน่นอน
เฮ้ยไม่มีฮิวอ่ะ
พ่อที่หายเลย killer
พันไปก่อนวัยรุ่น
ไอ้เฮียกดกดช่วยไม่ได้เฉย
มากูนี่มามากูนี่
เหี้ยแรง
แม่งไปไวมากอ่ะ
แน่ใจเลยจะวนไม้กับพี่อะน้องไม่มีโนวันก็ปวดหัวหน่อยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมา
ไม่ได้ครับต้องมาสองต้องมาสอง
ปล่อยให้ตายไปเลย
อันนั้นช่วยไม่ได้ครับต้องมาสองอ่ะอีกคนอยู่ไหนครับมาเร็วผม standby รอ
มาแล้วเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสามเข้าเลย บล็อก
นี่กระจุกไม่เป็น อย่าเช็คอ๋อเช็คไปแล้วอย่าพูดอย่าปุ๊บเช็คปั๊บ
คนละประมาณสองรอบด็อกเตอร์ไปได้
โอ้สติแตกหมดแล้วคนนี้
ไปห้องแลบทำไมมันหัวใจเต้น
อยู่กับผมอยู่กับผมทั้งวันทั้งคืน
อยู่โซนไหนครับบอกหน่อยครับคุณจุ๊บ
อยู่เอ่อกลาง map ครับ
โอเค
ไปแล้วไปแล้วไปคนปั่นไปคนปั่นไปคนปั่น
ตรงผมมานะ
ผมแตกไม่ไม่มันหลอกมันหลอก
แหมผมปั่นแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน
เฟดเฟดหากูเปล่าวะ
เฮ้ยเจอเทมไฟ เอาแล้วเจอสองอันเลย
ไม่ใช่กลืนกินหรอกแล้วอยู่ใกล้ขนาดเนี้ยเอาเรียบร้อยดีเล่นอย่างนั้น
โคตรตายยากไปแล้วอะครับ
ไปแล้ว
ก็มาสิก็มา
บล็อกปะครับน่ะเออตักทีตักทีตักทีเดี๋ยวผมล้มเองเดี๋ยวผมล้มเอง
คิดว่านี่ใช่ไหม
มันเสร็จมันเสร็จเหรอไม่เสร็จไม่เสร็จ
แกะเทมไฟอยู่นะ
เฮ้ยมาเอาผมมาเอาผมมาเอาผม
หลังนะครับใช่ไหมมีทางหลังใช่ไหม
อ่าเรียบร้อย
นี่ไง
เก่งนะไม่ควรเอาลงห้องวีเลยมันแบบแกล้งเด็กอะ พี่โกงว่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
ออกมาแล้ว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 
เป็นตัวเลย
โอ้ยโอ้ยมันซบ
เติมขวานใช่ไหมใช่แหละ อันอันนี้ตัวละครมัน วิ่ง